ครับวันนี้ช่างยศนะครับ พามาดูวิธีการถอดนะครับ กล่อง ECU ของเชฟออฟตร้านะครับ เวลาลูกค้ามีปัญหาจะส่งมาให้ซ่อมนะครับ ก็เราจะมาถอดให้ดูนะครับ ว่าถอดยังไงนะครับ มาเริ่มจากการเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ คลายน็อตนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ คลายน็อตออก คลายน็อตออกนะครับ ก็ ต่อไปก็ ขันขั้วแบตนะครับ ขั้วแบตเอาข้างนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ขันขั้วแบตออก นะครับ แล้วก็ยกออกไปนะครับ ต่อมาขั้วแบตข้างนี้ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ ใช้งัดแบบนี้นะครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงมาด้านนี้นะครับ ถ้าติด ติดตัวนี้ก็ต้องออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปลั๊กมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับ เวลาเราดึงนะครับ ปลั๊กก็จะหลุดออกมาแบบนี้ เราก็เอามาพาดไว้ก่อนนะครับ ถึงจะไขขั้วนี้ได้นะครับ ไขแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ยกขั้วออกมานะครับ จากนั้นเราจะยกแบตออกมานะครับ ยกแบตเตอรี่ออกมานะครับ วางไว้ก่อน ต่อมานะครับ เราจะมาขันน็อตนะครับ น็อตมีสองตัวเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ ตัวบนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวบนนะครับ คลายออกมา คลายออกมาวางไว้ แล้วก็มาดูตัวล่างนะครับ ตัวล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ ก็ ออกมาเลย อันนี้เรามาถอด ที่บ้านลูกค้านะครับ ก็จะมี เสียง สุนัขเห่า เพราะว่าเราแปลกหน้านะครับ นี่นะครับ ก็ยกออกมาแบบนี้นะครับ ตัวล่างจะเกี่ยวนะครับ ตัวล่างจะเกี่ยวอยู่แบบนี้นะครับ ให้เราดันเข้าไปก่อนแล้วก็ยกออกมาเฉียงๆนะครับ ก็ อันนี้คือหน้าตากล่องที่ถอดออกมาแล้วนะครับ หลังจากถอดมาแล้วครับ ก็ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก่อนส่งเพื่อไม่ให้ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นน้ำกรด เดี๋ยวมันจะมา กัดมือเรานะครับ ก็เอาน้ำล้างๆได้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ช่างยศได้เลยครับ เดี๋ยวช่างยศตัดอีโมเสร็จส่งกลับไปประกอบก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้